อุ๊ย อุ๊ย วันนี้เรามาน่ารักอีกแล้ว สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนกลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้ทุกคนอาจจะแบบเห็นแพรในลุคแปลกๆไปปะครั้งที่แล้วก็แปลกแล้วใช่ไหมครั้งนี้ก็แปลกอีกถูกปะเพราะว่าดูดิวันนี้หวานอีกแล้วโอเควันนี้นะคะมาหวานๆกับแพรกับเพลงคนใจง่ายค่ะของพี่ไอซ์ ศรัณยูกันนะคะ มาทำให้คลามตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ก็ จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าก็วันนี้นะคะแพรจะมาสอนเป็นคนใจง่ายซึ่งแพรได้ทำการปรับคีย์ให้ง่ายลงกว่าเดิมแล้วแต่ก็ยังมีคอร์ดทาบนะสำหรับคนที่ถามมาเรื่องว่าคอร์ดทาบอะ ว่าแบบทำยังไงให้อะไรไม่ต้องทาบนิ้วหรืออะไรสักอย่างแพรแนะนำให้ทุกคนไปฝึกทาบนิ้วโดยด่วนเลยนะคะเพราะว่าการทาบนิ้วเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการเล่นกีตาร์ตอนแรกๆแพรก็ทาบไม่ค่อยเป็นหรอกทุกคนก็นะก็ฝึกไปเรื่อยๆจนมันทาบได้รู้สึกว่าพอเราทาบได้แล้วอะเราสามารถเล่นทุกเพลงที่เราต้องการได้จริงๆดังนั้นแพรแนะนำให้ทุกคนไปฝึกทาบด่วนเลยนะคะถ้าใครถามคำถามนี้มาเนาะสำหรับเพลงนี้นะคะแพรจะทำการใครที่ใช้เว็บ dochord ดูเพลงนี้นะคะแพรทำการลดคีย์เพลงไปลบสองก็จะเป็นคีย์ G นะซึ่งถ้าใครใช้คีย์ปกติให้หนีบ capo ไว้ที่เฟรตสามนะส่วนแพรจะหนีบ capo ไว้ที่เฟรตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เฟรตห้านะคะเพราะแพรใช้เสียงสูงขึ้นมาหน่อยเนาะซึ่งวิธีการจับหรือวิธีการอะไรอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยนะ สำหรับเพลงนี้นะคะท่อนแรก จัดจาดาดาจาดาดาถูกปะอ่าเพลงนี้ดึงเบสค่ะมันจะเป็นแนวนี้จัดจาดาดาตึงตึงจัดจาจาดาดา จัดจาดาดาจัดจาจาดาดาประมาณนี้ซึ่งวิธีการดีดนะคะก็จะ หยิบสายเบสค่ะเบสอันนี้คือแล้วแต่คอร์ดเดี๋ยวจะขึ้นข้างๆให้นะคะซึ่งสายเบสวิธีการดูคือคอร์ดของแพรมันจะมีสองสีถูกไหมไอ้สีข้างหลังอ่ะมันจะเป็นสีเขียวกับสีออกชมพูชมพูสายเบสคือสายสีเขียวของแต่ละคอร์ดนะคะส่วนสีชมพูอ่ะจะเป็นดึงสาย ดึงสายสามล่าง ที่ <laughs> แพรชอบพูดคือไม่รู้จะพูดอะไรเพราะปกติแบบสามสายล่างคือมันดึงแล้วเสียงมันโอเคหมดอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นดึงเบสสามสายล่างแล้วก็ตบแล้วก็ดึงทุกสายพร้อมกันดึงก็คือจะมีสายเบสแล้วก็สามสายล่างดึง แล้วก็เบสครั้งหนึ่งเบส ตบอ่ะลองพร้อมกันอีกทีค่ะ เบสดึงตบดึงทั้งหมดดึงเบสตบประมาณนี้โอเคลองค่ะแล้วก็จะเป็นจัดจาดาดาตึงตึงจัดจัดจาดาดาตึงจัดจาดาดาตึงตึงจัดจัดจาดาดาตึ ตึง ประมาณนี้พร้อมๆกันเลยค่ะหนึ่งสองสามไปจัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา จัดจ้าดาดาจัดจ้าจ้าดาดา จัดจ้าดาดา จัดจ้าจ้าดาดาอาจจะดึงประมาณนี้ทีนี้ต่อไป ถูกใจเธอจนได้ท่อนนี้ แพรส่วนใหญ่แพรจะใช้วิธีการดึงปกติพอรู้สึกว่าท่อนนี้มันเป็นแบบท่อนเริ่มต้นดังนั้นเราอย่าเพิ่งให้มันแบบสนุกจนเกินไปท่อนนี้มันจะต้องแบบ โฟกัสที่เนื้อเพลงก็จะใช้ดึงหมดเลยเนาะพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม ถูกใจเธอจนได้ ถูกใจเธอจนได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหม คนดี ทีนี้แพรใช้พอรู้ไหมคนดีปุ๊บ เราก็จะมีมันจะมี dead air ถูกปะแพรจะใช้วิธีการเกานะคะก็วิธีการเกาก็ดึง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 ก็คือเอาสายเบสแล้วก็สามสายล่างแค่นั้นเลยก็คือดึงทีละสายก็จะแบบดึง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 อืมอ่ะประมาณนี้มันก็รู้ไหมคนดี อ่ะบางทีทีนี้ใครที่แบบเบื่อดึงแล้วอ่ะอาจจะใช้วิธีการปาดลงไปก็ได้อ่ะก็ลองแบบนี้บ้างเนาะหนึ่งสองสามบางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิด ยังไง อ่าทีนี้พอมาท่อนฮุกท่อนฮุกมันจะต้องมีความสนุกแล้วถูกไหมดังนั้นนะคะเราจะใช้วิธีการดึงตบแล้วอ่ะมันก็จะเหมือนที่แพรสอนไปในท่อนจัดจราดาเลยแบบนั้นเลยเป๊ะอ่ะงั้นลองพร้อมๆกันใครที่ลืมแล้วว่าเล่นยังไงมันก็จะดึงเบส ดึง ดึงสามสายล่างตบดึงทุกสายพร้อมกันดึงแล้วก็เบสตบ ได้ไหมอ่ะอีกทีเบสดึงตบดึงทั้งหมดเบสตบประมาณนี้พร้อมกันค่ะอ่ะเดี๋ยวจะลองด้วยแล้วนะหนึ่งสองสามอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดจะไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รักเพชรชอบ มาทำให้คลามตลอดเดี๋ยว เพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง พอเธอจะว่ายังไงตึ๊บทีนี้มันจะมีเปลี่ยนคอร์ดไป E นะคะ อันนี้แค่แบบเป็นไกด์แล้วกันว่าแบบไม่อยากไม่อยากแบบอย่างนี้ แพรแนะนำก็ให้เป็นดึงสามครั้ง มันก็จะได้ feel แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างนี้ อ่ะลองลองอีกที ทุกคนจะได้แบบเอ้ยมันดูดีขึ้นกว่าเก่าหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ อ่ะมันก็จะประมาณนี้นะ มันก็มาทำให้เคลิ้มตลอดเดี๋ยวเพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง มันก็ จัดจาดาดาจัดจัดจาดาดา จัดจาดาดาจัดจัดจาดาดาประมาณนี้สำหรับที่แพรรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเพลงนี้นะคะ ที่จริงมันก็มีหลายแบบมากกว่านี้ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่แพรสอนนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ ก็วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนก็ใครอยากให้แพรสอนเพลงอะไรนะคะ สามารถเขียนลงมาใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่าถ้าใครมีคำถามอะไรไม่เข้าใจจริงๆนะ ก็ถามเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ ถ้าแพรตอบอันไหนได้ก็จะตอบ แล้วก็จะพยายามตอบให้เข้าใจให้ทุกคนเข้าใจด้วยเนาะ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย โอ๊ยกีตาร์กับลง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。